I just be my real I just be my shy 空に Raise the light.
What the fuck moment รถถังมหาภัย ตอนที่สี่ ยึดครอง เดี๋ยวทุกคนนั่นครับผมวันนี้เราก็มาอยู่เกม War Thunder กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะครับนั่นก็คือ รถถัง โอ้ยรถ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  Holy shit โอเคตอนนี้เนี่ยยังไม่เจอใครเลยนะครับ สวัสดี ไปไหนกันหมดวะ สวัสดีจ้า สวัสดี ไปไหนกันหมดวะฮะ มึงอยู่ไหนกัน มึงเป็นคนขี้อายใช่ไหมฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โห แม่งติดอะไรวะเนี่ย เอ้าดูว่า เพิ่งจะชนไปแล้วมึงซ่อมเองได้ไงวะเนี่ยเอ้ย รถถังฝั่งมันเลยไม่มีเลยไงวะ มันเป็นบั๊กของโลกหรือเปล่า คนเต็มเลยนะ ไปไหนกันหมดวะ บึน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 โอ้ shit what the fuck man โอ้แม่งแดงเคือกเลย แดงเคือกเลยข้างหน้าเราเนี่ย เลี้ยวซ้ายครับเจอแล้ว เจอแน่นอน มึงเลี้ยวซ้ายมันโอ้ shit holy shit เอาแล้วเพื่อนกู
I'm so good.
ไม่ได้มองอะไรเลย โอ้ทำไมยิงไม่เข้าวะ มึงไม่ไม่ตายเหรอ ไม่ตายใช่ไหม ระเบิดไปอ้าวสวัสดีครับ อ๋อ โอ้วันคิว สองสองแล้วสองแล้วสองแล้ว สองแล้วจะโอ้เชิดยิงอะไรกัน ยิงอะไร อ้าวแล้วทำไมมา อยู่ตรงนี้ โอเค holy shit ตั้ม มึงมึงมึงตายมึงตาย เฮ้ยจะมายิงไม่เข้าวะ เฮ้ยมันมันหนีมันหนี เฮ้ยมันยิงไม่เข้าวะเอาไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้ว <laughs> โอ้เซ็ตโก <laughs> มา ได้หลายคันเอ้า มาไงไอชิบหาย ตกใจหมด บ้ามาไหมเนี่ยฮะเฮ้ยมาไงวะ โอ้ยตายตายไปไหว เร็วพังไปดิ รอด แล้วมึงมาไงวะเนี่ย บ้าอยู่ดีก็แอบเนี่ยจะมาตุ๋ยโดยกู สวัสดีจ้าเพื่อนนี่มึงคุ้มกันกูยังไงฮะเกือบโดนหล่อยตูดแล้วเนี่ย มันควรจะเปลี่ยนฝั่งหรือเปล่าวะเนี่ย จะไปทางไหนดีเนี่ย ควรจะออกจากตรงนี้สักทีหนึ่งนะมันนานเกินมาแล้วเนี่ย กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว โอ้โหมาไงดิฟผ่านหน้าผ่านตายบ้าตามไปดี ตามไปดี อ้าวชิบหายลูกหมดทีเดียวกูขอทีเดียว ไอ้น้องมันต้องสามดาบสอง ดาบสองไม่พอเอาไปดาบสามดาบสามยังดาบสี่นี่เวียงหอกแม่งเลย มาต่อมาต่ออีกคันหนึ่งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชิบหายแล้วลูกหมด อย่าให้มันหนีโอ้โหโอ้คิว วู้ฮู้โคตรมัน โอ้ชิตมัวแต่ดีใจอะไร อะไรมึง อะไร มาไหม โอ้ว่าไงเพื่อนโอ้มามากันทั้งมากันทั้งกองทัพเลย กระสุนไวกว่าเอ้ย พระเอกมาแล้วจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถังถังยิงมันต้องอยู่ตรงนี้แน่นอนนะเพราะว่าโอ้นี่ไงแม่งออกมาแล้วเนี่ย Holy shit ตั้มโอ้คิวโอ้ my มาไง โอ้ my god มายังไง เฮ้ยมึงมาไงเนี่ยเฮ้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 ยยิงไม่เข้าโอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้ยคิวอีกแล้วแซดต้องแอบดีๆนะครับรู้สึกว่าเพื่อนกูหนีตายกันหมดแล้วไงวะเนี่ยฮะสวัสดีครับผมคือ ที ห้าสิบ ที่น่ากลัวที่สุดในตอนนี้ผมบอกเลย ผมมีสองคันเอายิงดิ เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเว้ย เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเอาดีเอาดีมึงเอาดิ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 เอาดิเอาดิผมยังไม่พังเติมลูก อะไรแหละ ได้ assist อ๋อไอเอ็มสามลี <laughs> ตกใจมันนึกว่าใคร โอ้โหยิงไปสิบสามคันแล้วจ้า นี่มึงปั๊มหรือไงเนี่ยฮัลโหลพวกคุณอยู่ไซจงออกมา เจอแล้ว โอ้ shit assist อะไรวะ เอ็ม สาม ดี ทำไม เอ็ม สาม ดี โอ้ เฮ้ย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 โอ้โหกูเกือบไปกูเกือบไปแล้วกูเกือบไปแล้ว bye bye จ้าลาก่อยอ้าวมันติดอะไรนะ มันติดอะไรเนี่ยชนโอ้โห โอ้โห โอ้โห เราพบรถถังคันหนึ่งครับเฮ้ยเราพบเจอรถถังเอามึงวิ่งไปไหนวะ มามึงตุยตู้ใช่ไหมมึงต้องโผล่ตรงนี้ มึงต้องโผล่ตรงนี้แน่นอนเลยเนี่ยมึงไม่มีทางที่มึงจะไปทางอื่นได้แน่นอน โอ้นี่ไงกูเจอแล้ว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 ไปข้างหน้าหน่อยนึง ไปแล้วมันจะไปแล้ว โอ้คิววู้โอ้รู้สึกว่าจะมีรถถังอีกคันหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ว่าไงเพื่อนสวัสดีจ้าเฮ้ยใครแม่งยิงวะใครยิงใครยิงโอ้เจอรถถังแล้วเจอรถถังแล้วกูรีบไปก่อน ไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เธออยู่ไหน เป็นจังใด นอนนา พี่มาหาโอ้กูเลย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  <laughs> เสร็จ จงหายไปไอ้น้องโอ้โหแม่งยิงกันใหญ่เลย รอรอลูกหมดรอลูกหมด มาแล้วมาแล้ว โอ้ยมึงโดนคิว สิบห้าคันเว้ย มองหน้ามีปัญหาไงวะเฮ้ย เอาเออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดิเปิดแล้วดิเพื่อนกูเปิดแล้วดิ มีปัญหาเลยมองหน้าเลยเฮ้ย อะไรวะ มึงจะเล่นอีกนานไหมเนี่ย เอาเต็มที่เลย ตลกอะไรเนี่ยฮะ เอ้า นี่มึงเป็นอะไรกับกูนักหนาวะฮะ โอ้โหมาถึงก็อะไรระบงระเบิด ระบงระเบิดมา กูหลบก่อนโอ้โหแม่งเข้าหลุม สภาพเอ้ากูติดอะไรนะ อะไรมึงเนี่ยเสาไฟต้นกระติดนึงโอ้โหนั่นไงไม่เจอแล้วไฟวะเนี่ย มันตั้มเลยล่ะ ใครมันยิงมากดเลขหกอะ เฮ้ยไม่กูหันปืนไม่ได้เนี่ยตัว F อ่ะมาแล้ว ซ่อมต้องซ่อมอีกเหรอวะ ไปหันปืนเร็วๆเดี๋ยวยิงได้แล้วยิงได้แล้ว ตั้มไปดิ reload เออคิวโอ้โหแม่งเกือบไป เฮ้ยมันใครมันยิงกูวะใครแม่งแอบยิงตูดวะ จะให้คุณรู้นะ โอ้ยตกใจ มาไง มายังไงล่ะลูกโอ้คิวไปดิ รู้จักรถถังรัสเซียกันเลยพวกนี้รออะไรของมึงฮะ นี่มันอยู่ตรงนี้โอ้โหเยอะมากเลยตรงเนี้ยเนี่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 ย ตามไปดิ หายแล้วกูโอ้ขอโทษครับผมขอโทษโอ้กูถอยแล้ว เพื่อนกูเป็นโฟคันไปแล้ว กลับบ้านไปน้อง มึงมาทิ้งระเบิดอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โหรถถังแม่งถอยยากมากมึงติดอะไรนะมึงติดยอดหญ้าเหรอเร็ว เร็วเร็วดิ เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า ใครใครใคร ตามดีๆ หายแล้วกูชิบหายแล้วจ้า ไม่ได้มองกูเลยไม่ได้สนใจกูเลยนี่หว่า เฮ้ยมึงอย่าบังได้ไหม อัดตูดโอ้โหบายบาย อ้าวไฟไหม้นี่ว่ะเอากูรอดแล้วกูรอดแล้วเฮ้ยมึงอย่าชนกูดิเออกูไปหนึ่งกันโอ้โหแม่งเฮ้ยมาแล้วเต็มเลยโอ้ double kill เอ็มซองเอ็มซองทำไมยิงไม่เข้าโอ้โหเล็งปืนมาทางกูด้วยชิบหายรู้สึกเขินมาก ปั๊มไปดีฮัลโหลโอเคมีคนขอกำลังสนับสนุนครับ เราจะไปกันนะ เดี๋ยวเราจะไปข้างบนกัน two one let's go สวัสดีครับผมคือเครื่องบิน หรือเครื่องบิน ไอ้ยิงไม่โดนวะ ยิงไม่โดนเนี่ยเออคิว สามเว้ยไปเครื่องบินลำโอ้นี่ไงมันอยู่ตรงนี้เออนี่กูมาสอดแนมมีเรือด้วยเหรอ โอ้ไอ้ควายนี่มันรถถังแล้วทำไมมันลุยน้ำได้ไงวะเนี่ย หาเฮ้ยมึงเคยเจอ เฮ้ยมันจะยิงกูแล้วเนี่ยโอ้โหแม่งยิงจากตรงน้ำนี่ สวัสดีสวัสดีโอ้ยต้นไม้สวัสดีตายเลยเครื่องบินกู โอ้มันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำ My friend go to water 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 go to water เลย water แม่งอยู่ในน้ำไหมฮะ กูถอยแล้วกูต้องหลบแล้วกูต้องหลบแล้วไอ้รถคันนี้นี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะ วิ่งบนน้ำได้ไงวะเนี่ย หายเอ้ย นี่มึงว่างขนาดนี้เหรอทีมกูเนี่ย กูไม่สงสัยเลยทำไมตานี้มันจะแพ้นะฮะ แม่งนั่นยิงกันแล้วยิงกันแล้วนู่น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 นี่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 มันอยู่ในน้ำเนี่ยมาแล้วกูแอบแล้วโอ้มันมาแล้วจ้ารถลุยน้ำมาแล้วเนี่ยเดี๋ยว แม่ง มันเล็งใครวะ เอามันเล็งไอ้คันนี้เว้ยมันเล็งเราเว้ยเรายิงได้ เอ้า อ๋อมายังไงฮัลโหล Holy shit มึงรอกูแป๊บ อย่าบังอย่าบังอย่าบังว่าไงจ๊ะ my friend my friend ทำไมไม่ยอมตาย หืม หืมดื้อเหรอ ดื้อ เฮ้ยมันเบียดกูทำไมเนี่ยเร็วๆเสียเวลา โอ้โหมาแล้วจ้า ใครว่านี่ไงคิวไปเอ้า ใคร มึงคือใคร ไอ้ชิบหายเจอเลยบังเอิญ โอ้โหไม่ได้เอียบมันตาต่อตายังไงวะกูยิงตูด มาแล้วมาแล้ว นัดเดียวก็เสียวได้ฮัลโหลนัดเดียวก็เฟียวได้ นี่ไงคิว <laughs> มาดิมึงมาดิ มึงมาดิ เฮ้ยทำไมไม่มายึดกันวะกูมาอยู่คนเดียวเนี่ยไอ้ฝ่ายเออ ต้องแอบตรงนี้ครับรู้สึกแอบตรงนี้เนี่ยไม่ปลอดภัยมากๆเลยนะ แล้วกูติดอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ย หายดีๆดิเฮ้ยกูขอร้องแหละ เอ้า Holy shit โอ้โหมัน เย็ดแค่ยิงทะลุซอก อ่าแล้วแม่งมันเอาทุกอย่างเลยเว้ย มึงมามึงมา ถ้ามึงจะเอาทุกอย่างเลยนะ มึงจะเกินไหมนะคนเดียวเลยมึงคิดว่ามึงมีคนเดียวเหรอฮะมึงออกมามึงออกมา ออกมาดิไม่ออกมาใช่ไหมไม่ออกมากูก็ไม่ไปโอ้ข้างล่าง แล้ว หลบหลบโอ้ยแม่งหันปืนช้ามากหันปืนช้ามากเร็วๆมาแล้วอู้อย่าออกไปอย่าออกไปลูกอย่าออกไปใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น โอ้โหเป้าหมายถูกทิ้งระเบิดเวรแล้วเวรแล้วกูอยู่ไม่ได้แล้วกูอยู่ไม่ได้แล้วครับ กูอยู่ไม่ได้แล้ว อ้าวแอบติดแล้ว เอ้ารถอะไรรถอบตเข็นน้ำมาไงสวัสดี มึงจะไปไหนอ้าวชิบหายแล้วยิงว่าวแล้ว มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนเอายิงไม่โดนเฮ้ยอย่าลนลานดิอย่าลนลานดิเฮ้ยเอาชิบหายแล้วแม่งวันนี้มึงตลกอะไรเนี่ยฮะ เอ้า โอ้พอดีคิวเฮ้ยกูมาช่วยแล้วเพื่อนปืนมึงหันดีๆปืนหันดีดี เออคิวโอ้โห โอ้โห โอ้โหรีบออกรีบออกเร็วเร็วเร็วออกไป ออก อืม โอ้โหแม่งเกือบตายเกือบตายยังยังกูยังอยู่ กูยังอยู่ แล้วมึงเรียกเครื่องบินทำไมเนี่ยแม่งรถถังนี่น้อยกูยังอยู่โอ้ยเย็ดเข้ระเบิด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 เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้ โหแม่งมีคันอยู่ในน้ำบอกว่าไม่มีแล้วนะ แอบดีๆแอบดีๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ พุท โธ พุท โธ พฤหัสไม่โท แล้วก็โอ้โหระเบิดมึงทิ้งเกินเยอะเกินแล้วอ่ะ เอาเป็นว่าเราพักไว้แค่นี้ก่อนเลยกันนะสำหรับรถถังนะครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเลยกันนะ แล้วก็ใครยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามมาด้วยนะจ๊ะนะเราจะได้มาเจอกันอีกนะครับจะได้ไม่หลงไปไกลนะโอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบาย ไว้เจอกัน